อ่ะ
เจ๊
เอา
พี่เจ
เอาไปซะ
ไปไปช่วย
ชิบหาย
เร็ว
เรียบร้อย
ไม่ใช่ไม่ใช่อีกคนนึงอันนี้ไม่ใช่
ไปเป็นเงือกช่วยแกเอง
ตะโก้ตะโก้นี่ไม่ใช่อันนี้พี
ไม่ใช่เหรอ
ตะโก้ นี่พี
ใครช่วยเจเจไปยัง
ครับใช่ไหมครับ
หลับตาเจหลับตาหลับตา
เจเจทำมือเป็นรูปตัวเอ็กหน่อย
หลับตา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  ไอ้ตะโก้หิ้วผิด
อย่าลืมตานะ
หลับไว้นะหลับไว้
เออไว้แก
ลืมได้แล้วเดี๋ยวบอก
ไอเจคือซนนะ
ลืมตาเลยลืมตาเลยลืมตาเลยแก
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้วปลอดภัยแล้ว
ปลอดภัยแล้ว เป็นไงบ้าง
แกยังอยู่ไหม แกอยู่ไหม
เป็นไงบ้างเนี่ย
ไป
เจ๊ไม่เห็นไม่เห็น
โอเคหลับตาแล้วไป
โอ้ใจหายใจความหมดเลยเจ๊โอ้
เมื่อกี้ผมโดดไปอุ้มพี่เลยนะเว้ย
ผิดด้วย
ฉันก็โดดไปเมื่อกี้ฉันไปรับเป็นนางเงือก
คนด้วยไอ้บ้า
ไปไปขึ้นไปข้างบนกัน
ไปทำไม
ก็ผมผมไม่รู้อ่ะก็พี่เหมือนกันอ่ะ
บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ก็ไม่
ไม่ไอพีว่าไอไอพีว่ายน้ำคล่องมากอีตาโกวิ่งว่ายไปรับกูงง
โอ้ ลงทางแกล้งลงดิเจมันกลัวจริงมันไม่ได้แบบไม่ได้แกล้งกลัวทุกคนใครมาบอกว่ามันแกล้งนี่คือแบบ นิสัยไม่ดีนะเอาจริงๆอะมาบอกมันแกล้งอะไม่ได้เลยนะมันไม่ได้แกล้งเว้ย คือมันไม่ได้แกล้ง ลุงลุงอยู่ตรงนี้ดีกว่าค่ะมันไม่ใต้น้ำด้วย
ตรงนี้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 ดีกว่า
นะตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวไปเอารถมาก่อนเจเจรอนี่นะ
เจรอนี่เดี๋ยวไปเอารถเหมือนกัน
คือใครที่แบบว่ามาบอกว่าไอ้เจเจ
เพราะพี่พีนั่นแหละ
ฮัลโหลดูตัวทำอะไรเราตัวเปล่าเลยไอ้ลุงบ้า
ไอ้หลานบ้า
ไอ้ลุงบ้า เดี๋ยวหนูไม่หายโกรธลุงหรอก
อะไรใครโกรธ
หนู
มั่ว
หนูโกรธนิดหน่อย
หนูโกรธเรื่องอะไร
หนูไม่เอาเอาพี่มาม่ามาเส้นหนู คุณลุง ใช่คุณลุงอาติหรือเปล่า ใช่หรือเปล่าเนี่ย จะบอกว่าป๊าป๊าเพิ่งมาตรงนี้ไป ไม่เป็นไรไปบอกแล้วกัน วันนี้น้องพี่พีมีประเด็นกระเด็นกับอันนี้เยอะละ น้องพี่จะไม่อยากมีกระเด็นกับสูทสีดำอีกละน้องพี่กลัว และอันนี้คืออะไรทำไมมันจอดเป็นระเบียบอะไรขนาดนั้นน่ะ โอ้ตลกดีว่ะ ไม่ใช่ลุงม่วง ลุงโนอยู่ เจ เค ลุงโนก็ไม่ไม่รู้จัก อันนี้คืออะไรอ่ะ ตั้งเก้าอี้แบบสวยสัวๆเหรอ
มันยังมีดี
ขี้เกียจ
เอ็ก อยู่ไหมอ่ะ
ดีเอสเหรอมีดิ
เดี๋ยวมันก็หายไปพี่จะบอกให้มันตั้งทับกันอ่ะ
ใช่เหรอ
อืม
งั้นเดี๋ยวฉันตั้งแบบโต๊ะการประชุม
แกวันนี้แกไปเล่นได้ตังค์เยอะปะ
ได้ไร
ได้มาหมื่นกว่าเอง
พนันอ่ะ
น้องพี่
ตังค์ฉันไม่เหลือแล้ว
หมื่นกว่าก็เยอะอยู่นะ
อันนี้จะถามถามเรื่องไอ้นี่ด้วย
หมดไป
ตอนนี้เจกับพีไม่มีตังค์ใช้ ไม่ทราบว่าใครมีสมทบทุนบ้างไหมครับ
เจ๊เรียกอะไร
เรียกอะไรเรียกอะไร
สี่หนึ่งเอ้ยเจ้าเลนไม่ต้องเจ้าเลนไม่ต้องไม่เอาเงินน้องไม่เอาเงินน้อง
เรียกอะไรเรียกอะไร
สาม
นี่ฉันกำลังเป็นเศรษฐี
หนูมีหนูก็ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ
อืมฉันเป็นเศรษฐีดีอยู่ฉันเพิ่งขายอพาร์ตเมนต์ได้
เอาแกขายทำไมอ่ะ
แกก็อพาร์ตเมนต์แกไม่รู้หรอกว่าสมมติแกเนี่ยแกรับบัตรแกงได้แล้วแกไปรับบัตรแกงมายัง
รับแล้ว
เออก็ตอนเนี้ยแกเข้าไม่ได้แล้วใช่
ใครรับบัตรแก๊งนะบ้างอะเดทรับยัง
แต่ว่าฉันก็อยากให้มันอยู่ในชื่อของฉันกับเจอยู่เผื่อวันใดวันหนึ่งเราโดนไล่ออกจากแก๊งขึ้นมาฉันจะได้มีที่อยู่
<laughs> ก็ฉันกะอยู่ยาวแต่ฉันไม่โดนโดนอะไรออกฉันก็คงไม่มีที่สู้ดอนแกเรียกอะไร
เจ เจมีเรื่องจะปรึกษาครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับแก
แกเรียกอะไรแกเรียกอะไร
กระเป๋าเจสี่หนึ่งหนึ่งเจไม่มีตังค์ใช้แล้วขอตังค์ได้ไหมครับ
สามสามหก
ขอสักคนละพันสองพันก็ได้
พี่ได้มาตั้งหมื่นหนึ่งจากใครไม่รู้ก็ใจดีมากอ่ะ
โอ้โห
พี่เข้าเจ้าให้พี่ตั้งหมื่นหนึ่งแน่
เลขอะไรนะพี่
ลูก้าให้พี่พี่ตั้งสามพัน
สี่หนึ่ง สี่หนึ่งหนึ่ง
พี่พี่เรียกอะไรนะ
สามสามหก
อุ๊ยพี่เขาจะให้ตั้งหมื่นหนึ่งเนี่ยขายให้ห้าพันเนี่ย
เยอะแน่
พี่อุ้ยนิวี่ให้สองหมื่นหก
โอ้ยเฟนหูนี่ฉัน
แม่งมีอยู่สามร้อยจะให้ก็เกรงใจบัญชี
หลานกูชอบมาม่าว่ะทำไงวะ
หมื่นหนึ่งเลยอ่ะ
เออแล้วฉันก็ให้แกหมื่นหนึ่งแกไม่เห็นจะพูดว่าฉันให้เลย
พีพีชอบมาม่า
แฟนให้หมื่น
เสียงขาวเสียงขาวมาม่าเสียงขาว
พี่กูนายให้
เขาบอกว่าเขาบอกว่ามาม่าเสียงขาวอ่ะ
ในบัญชีอ่ะเอาไหมอ่ะ
พี่จะบอกว่าพี่คุณนายคือมาก
อะไรนะ
นะ
พี่คุณนายเหลือสอง
เดี๋ยวกู
พี่คุณนายคือ
กูเหรอมึงพามาม่ามาหากูหน่อยดิ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ให้ด้วยความรักไง
โอ้มีแต่คนรักโอ้ดีใจจัง
คนรักคนหลงคนรักคนหลง
ได้มีอยู่สาม
เดี๋ยวขอโทษนะทุกคนขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับเฮ้ยขอโทษ
คนหลงให้ตังค์น้องพี่พี่ด้วยสิ
แล้วก็รู้สึกแย่เหมือนกัน
น้องพี่จะเอาตังค์อีกแล้วเหรอ
ฉันไม่ได้ตั้งใจหรอก
ฉันไม่อยู่
เลขไป
ฉันไม่อยู่แล้วฉันกลับมาปุ๊บดักแชทฉันก็ฝันไม่เจอข้อความอะไรแล้ว
ฉันมีรักคุณลุงที่สุดเลย
ตอนแรกฉันคิดว่าฉันจะไม่อ่านดักแชทอีกต่อไป
รักตลอด
แต่ฉันอ่านก็ได้
ไม่ต้องมาจุ๊บ
เจคุณลุงให้ตังค์
หนูอ่ะ
มาเลขอะไรเลขอะไร
สี่หนึ่งหนึ่งครับลุง
รักคุณ
เอาเพลงอะไรอีกไหม
ไหมพี่เจเข้าไหมหนูโอนไปให้แล้ว
อ้าโอนมาแล้วเหรอ ขอบคุณครับเจ้าเลน ขอบคุณครับลุงปีโป้
รักคุณลุง
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวโดนเมียลุงเขาตบเอานะ
ไม่มี
เงียบพี่หนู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 ทำตามที่พี่เยบอก
อารักลุง
ครับ มันคงไม่มีวันที่พวกหนูจะเรียกว่าพี่แล้วใช่ไหมหลังจากเนี้ย
ครับ
ราว
โอ้ยเหม็น
เหมือนแม่เหมือนแม่หนูทำได้เซ็กซี่มากเจ้าเรนกอดเจ้าเรนคิดถึงเจ้าเรนมากเลยเนาะ
เหม็น
คิดถึงเหมือนกันครับ ช่วงนี้ในน่าจะว่างมาหาพวกเจ๊อยู่เพราะเรนไม่ติดชัด
กอดด้วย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 
ลุงหื่นใจเรนทำไมอ่ะ
รักน้องรักหลานไง
รักหลาน รักปลายิ่งกว่าเดิม
ใช่
กอดด้วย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 
ใช่
กอดด้วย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 
มีใครอยากฟังเพลงบ้าง
ลุงลวนลามพี่หนูหรือเปล่า
ฟังครับฟังครับ
ครับ
มีค่าฟังนะคนละสองบาท คนละสองบาทพวกมึงยังคิดกันหนักอีกเหรอฮัลโหล
คิดหนูกำลังหนูกำลังจะเต้น
กอดด้วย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 
เจ้าเรนเจ้าเรนไปนั่งเร็ว
เดี๋ยวหนูมาแป๊บนึงลุงร้องไปก่อน
เก้าอี้ไม่พอ
หนูจะไปสี่
จะยืนอยู่ตรงนี้
เอลเค
หนูก็นั่งตักใครสักคน
รถ
กอดด้วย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 
บัส นะครับ เขาว่างี้คุณลุง
เออพี่สมมติว่าเราอุ้มอยู่ใช่ไหมแล้วรถเราบั๊กทำไงอ่ะ
ทำใจเราเราก็ถือว่าเราผิดเราต้องไม่รู้ว่าเขาจะให้รีเมคหรือเปล่า
แบบล้อบั๊กอ่ะยกให้เป็นอยู่อ่ะ
อ่าล้อบักเนี่ยล้อบักใช่ไหมหมายถึงยิงล้อไม่แตกใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ใช่
ก็เขาจะให้เราบินใหม่
บิน